สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เราพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิก Zoom ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาสู่ในห้อง Zoom เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะใครรับชมอยู่ที่ไหนนะคะ ก็พิมพ์แชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะสอบถามหรือจะพูดคุยผ่านทางแชทก็ได้เลยนะคะ พิมพ์กันเข้ามาค่ะ ต้องบอกว่ารายการ Zoom Idol เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ทุกๆท่านที่มีโอกาสมารับฟังรายการนะคะ จะได้นำเรื่องราวดีๆค่ะของ Idol นะคะ ที่มากันหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาร่วมกันแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ไปปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขและก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกาย ด้วยเพราะว่าคุณแม่นั้นเป็นกัลยาณมิตรให้ค่ะทำให้ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอดมหาปูชนียาจารย์ และก็มีชีวิตนะคะ ที่ดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งความดี เส้นทางแห่งการสั่งสมบุญ และก็สร้างบารมีด้วย วันนี้ค่ะจะได้นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเภสัชกรหญิง พัฒนัน ปริสัญญุตานนท์นะคะ เภสัชกรปฏิบัติการและเจ้าของกิจการร้านยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกน้องตองนะคะ
ค่ะ
สอบถามหน่อยน้องตองอันนี้เภสัชกรปฏิบัติการและเจ้าของร้านขายยาตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัส ดี
กิจการอยู่แถวไหนอย่างไรเผื่อสมาชิกซูมฟังอยู่เนี่ยจะได้มีโอกาสไปแวะเวียนหาเภสัชกร สาวสวยคนนี้
ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่แอนก็ ร้านยาตองค่ะก็จะอยู่ตรงจริงๆอยู่ใกล้ๆวัดเลยค่ะอยู่ติดถนนคลองหลวงค่ะถ้าออกมาจาก ทางวัดตรงเมืองแก้วค่ะก็เลี้ยวซ้ายมา ไปทางที่จะไปทางคลองสามอะค่ะร้านจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยใกล้ๆกับธนาคารกรุงเทพค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะ ร้านใหญ่เลยนะคะ ก็โอ้โหนะคะ ถ้าสมาชิกซูมอยู่แถวนี้นะคะ
ได้ค่ะ
เจ็บป่วยไข้อะไรก็ไปปรึกษาน้องตองได้เลยนะคะ จัดยาให้นะคะเพราะว่าพี่แอนนี่ก็ไปเป็นลูกค้าน้องตองอยู่เหมือนกัน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ทีนี้ต้องมาถามก่อนเลยเพราะว่าก็ไม่เคยสอบถามรายละเอียดถึงเรื่องราวของน้องตองนะว่าโอ้โหกว่าจะมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไง
ค่ะ
ตัวตนก่อนที่จะได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องขอเล่าย้อนไปนิดนึงค่ะพี่แอนในช่วงของวัยเด็กอะค่ะก็คือจริงๆแล้วหนูก็ถ้าตอนนี้ค่ะมองย้อนไปในวัยเด็กอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็เป็นเด็กที่ ก็คือปฏิบัติตาม คำสอนของคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ได้เกเรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องเรียนเนี่ยเราก็รับผิดชอบตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กๆเลยอะค่ะก็รับผิดชอบได้ค่ะแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ในบางอย่างอะค่ะที่พอเราตอนนี้ค่ะเรามองกลับไปตอนเด็กๆอะค่ะก็จะมีนิสัยบางอย่างที่เรามองแล้วเราก็เราควรจะพัฒนาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขอะค่ะก็หนูคิดว่าเด็กๆหลายคนโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงก็อาจจะเป็นการหลายๆคนค่ะอย่างเช่นมีความขี้งอนค่ะขี้งอนมาก
อืม อืม
<laughs> ขี้น้อยใจค่ะแล้วก็แบบบางทีก็จะมีความกลัวค่ะกลัวที่จะแบบทำสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะก็เมื่อก่อนจะขี้หวงค่ะ
อืม
<laughs> ขี้หวงก็คือพูดง่ายๆว่าแบบไม่ค่อยชอบแบ่งปันนะคะไม่ค่อยแบบอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาความรู้ค่ะเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าถ้าเราตอนเด็กๆนะคะถ้าเราไปบอกเขาเนี่ยเขาจะทำได้มากกว่าเราเราก็จะไม่อยากบอก
อืม อืม เออกลัวเขาจะเก่งกว่า
<laughs> ใช่
<laughs>
ใช่ค่ะคือก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็เป็นนิสัยที่ควรจะเอามาปรับปรุงค่ะ
อืม อืมคือเหมือนกับตอนนั้นเราสังคมที่มันจะต้องแบบแข่งขันเนาะเพราะว่า
<laughs> พัฒนาให้เป็น ใช่ค่ะ
อย่างที่น้องตองน่าเรียนเนี่ยถ้าก็คือน่าจะเป็นสายเด็กเรียนมาเลยเพราะว่าเรียนในส่วนของเภสัชกรมันก็จะต้องเรียนพวกวิชาที่ค่อนข้างยากก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันต้องมีความแข่งขันตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะการที่เราไปแชร์ไปแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยเขาจะมาเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบติดเขาเรียกว่ามีความติดเพราะว่าสังคม พาไปเอาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะลึกๆอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่แบ่งปันนะเพราะว่าเวลาไปซื้อ
ค่ะ
ยาร้านน้องตองทีไรน้องตองจะแบบมีอะไรต่างๆให้เพิ่มเติมเสมอเลยนะนึกถึงสุขภาพของพี่ตลอดเลยทีนี้ต้องมาถึงจุดเริ่มต้นที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงคะตอนนั้น
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนนะคะหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดอะค่ะก็ จะอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็จะจำได้ว่าแบบ เราก็จะจริงๆความผูกพันกับวัดหรือว่าพระสงฆ์เนี่ยค่ะก็คือจะมีมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าที่บ้านเก่าค่ะที่ต่างจังหวัดก็คืออาม่า ผู้ใหญ่นะคะอาอีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณแม่เนี่ยจะให้ใส่บาตรพระที่หน้าบ้านนะคะทุกวันเราก็จะเป็นหน่วยสอดแนวค่ะพี่แอนคอยวิ่งไปดูที่หน้าบ้านว่าพระมาหรือยังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะวิ่งเข้าไปบอกหลังบ้านอะไรเงี้ยค่ะว่าพระมาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ ตำแหน่งเดียวกับพี่เลย <laughs> ตำแหน่งสอดแนมวิ่งไปดูพระ
ใช่ค่ะเป็นหน่วยเป็นหน่วย <chuckles> ใช่ค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นนะคะก็เลยจะค่อนข้างจะคุ้นเคยอะค่ะแล้วหนูก็จะ คือด้วยความโชคดีด้วยค่ะว่าครอบครัวค่ะเกิดในศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะก็จะเชื่อในเรื่องของนรกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยกล้าทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีความเข้าใจแบบลึกซึ้งหรือว่าเข้าใจเรื่องบุญอะไรขนาดณตอนนี้นะคะจนพอหนูเริ่มโตขึ้นก็มีโอกาสย้ายครอบครัวค่ะมาที่กรุงเทพแล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพพอตอนที่ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยอันนี้เรียนอย่างจริงจังนะคะคือลืมไปเลยค่ะคือมาเรื่องการทำบุญการไปวัดหรือว่าการที่จะไปคุ้นเคยกับพระหรือการฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ไม่มีอยู่ ในชีวิตเลยค่ะคือหายไปเลยค่ะแต่ว่า ก็โชคดีตรงที่ว่าคืออย่างที่โรงเรียนนะคะก็จะมีแบบเหมือนจัดตักบาตรทุกวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในใจหนูลึกๆอะค่ะมันก็จะเหมือนมีเซนส์มีความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบทุกวันพฤหัสหนูก็จะต้องไปใส่บาตรที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเหมือนสมัยตอนเด็กๆที่ว่าวันพระจะได้ไปวัดหรือว่าได้ใส่บาตรทุกวันทำบุญทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
ก็เรียนอย่างเดียวเลยค่ะพี่แอน
ค่ะ
<laughs> เรียนอย่างเดียวเลยค่ะก็ ไล่มาเรื่อยๆค่ะจนหนูอายุประมาณ อยู่ม.6 ค่ะอยู่ม.6 ตอนนั้นนะคะก็ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่แอนราบเรียบมากชีวิตมีแค่ไปโรงเรียนกลับมาบ้านเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาบ้านเงี้ยค่ะ
เรียน ค่ะ อืม อืม
เป็นวนลูปอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยตอนหนูอยู่ม.6 อะค่ะพอดีว่าคุณแม่อะค่ะได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ธนาวัฒน์นะคะ
อืม
จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ก็ตอนนั้นไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเลยค่ะไม่รู้จักเลยค่ะจนคุณแม่ไปเพราะว่าเพื่อนคุณแม่เป็นกัลยาณมิตรให้อะค่ะก็เลยได้ไป พอไปเสร็จคุณแม่ก็กลับลงมาค่ะแล้วก็กลับมาทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจมากค่ะ
อืม จริงจังเลย ค่ะ
ค่ะก็คือชวนทุกคนในครอบครัวค่ะรวมทั้งตัวหนูเองด้วยค่ะมาวัดอะค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่หนูได้มาที่วัดพระธรรมกายอะค่ะใช่ค่ะก็อันนั้นเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ ตอนที่มาหนูยังไม่ได้อะไรกับวัดเลยค่ะก็เฉยๆแต่ว่าแค่มีความรู้สึกแรกค่ะก็คือวัดแปลกดีค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันไม่เหมือนกับวัดที่หนูเคยไปอะค่ะที่แบบว่าพอไปถึงเนี่ยเราจะเจอ โบสถ์เจอพระในโบสถ์เจอศาลาการเปรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่นี่ไม่ใช่อะค่ะ
อืม อืมอืม
หนูไปที่แรกก็คือที่สภาธรรมกายสากลนะคะแล้วขึ้นไปตอนนั้น
ค่ะ
แล้วตอนแรกที่หนูไปเนี่ยหนูก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะจน คุณแม่ค่ะชวนไปทุกอาทิตย์เลยค่ะพี่แอน
อืม
<laughs> ชวนไปทุกอาทิตย์เลยค่ะชวนจนหนูแบบรู้สึกตกใจค่ะว่าคุณแม่จริงจังไปหรือเปล่าค่ะถึงขนาดเคยถามคุณแม่ว่าคุณแม่จริงจังไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเรื่องนี้แล้วก็บาง
อืม ค่ะ
เคยถามคุณแม่ถึงขั้นที่ว่าคุณแม่สุดโต่งไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
คือแบบไปทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งรู้จักได้ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่เขาค่อนข้างเก็ตแล้วก็ คงมาจากผลจากการนั่งสมาธิด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนแต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะพี่แอนที่หนูกับครอบครัวที่บ้านนะคะตอนนั้นรู้สึกแปลกใจเลยก็คือว่าคุณแม่ยอมปิดร้านค่ะคือสมัยก่อนที่บ้านหนูจะทำร้านอาหารนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยว
อืม ค่ะ
คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ปิดร้านเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> 7 วันเปิดขายตลอดก็ทำการทุกวันนะคะจนบางทีเราก็อยากให้คุณแม่ค่ะจริงๆใจเราอ่ะอยากให้คุณแม่ได้พัก
อืม
บ้างอะนะคะแล้วก็จะได้มีเวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปตามประสาเด็กอะนะคะ ไปเดินห้างไปกินข้าวในห้างไปเที่ยวนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่ก็จะไม่ปิดเลยเพราะว่าคุณแม่บอกว่าเราเสียค่าเช่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปิดขายทุกวันค่ะ
อืม อืม ค่ะ
แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่คุณแม่ยอมปิดร้านค่ะไม่รับรายได้ค่ะเพื่อที่จะมาวัดพระธรรมกายค่ะทุกวันอาทิตย์
อืม
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นจุดแรกเลยค่ะที่ทำให้หนูแบบรู้สึกแปลกใจมากๆค่ะ
อืมอืม
จากนั้น หนูก็ได้มาเรื่อยๆค่ะทุกอาทิตย์จน
ค่ะ
น่าจะเป็น งานบุญใหญ่ครั้งแรกของหนูอะค่ะ หนูจำไม่ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นงานหล่อหลวงปู่ทองคำค่ะองค์ที่4ค่ะที่หนูได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญใหญ่ที่
ค่ะ เยอะมาก
คนมาเยอะมากใช่ค่ะพี่แอนแล้วก็อันเนี้ยค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หนูได้มีโอกาสทำหน้าที่ที่เรียกว่ากัลยาณมิตรอะค่ะคือตอนแรกหนูไม่รู้จักเลยค่ะหน้าที่การทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้วก็เรื่องของการบอกบุญหรือว่าคำว่าผู้นำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่รู้จักเลยค่ะหนูแค่จำได้ว่าคุณแม่ค่ะเอาซองที่ผู้ประสานงานนะคะเอามาให้แล้วข้างหน้าก็แปะรูปหลวงปู่อะค่ะชวนคนมาหล่อทองหลวงปู่แล้วคุณแม่ก็บอกว่าให้เอาไปบอกเพื่อนที่โรงเรียนนะให้ร่วมบุญกับหลวงปู่ร่วมบุญหล่อทองหลวงปู่หนูก็ไปแบบงงๆเลยค่ะพี่แอน
อืม เออ ค่ะ อืม <laughs> ชวนเพื่อนทำบุญอ่ะเพื่อนเอาซองไปทำบุญกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ไป ไปที่โรงเรียนค่ะไปที่ห้องแล้วก็แบบชวนเพื่อนบอกว่าเธอทำบุญกับเราไหมหล่อทองหลวงปู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ทำตามภาษาเด็กๆอะค่ะ10 บาท5
ค่ะ อืม
บาท20 บาทแล้วแต่เพื่อนๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จำได้ว่าวันนั้นนะบอกบุญไปได้ประมาณ500กว่าบาทอะค่ะใช่
ค่ะ อื มครั้งแรกของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะ500กว่าบาทมาบอกบุญมาแต่เห็นบอกว่ามันมีจุดเปลี่ยนที่ว่าพอเรียนเนี่ยมันก็เริ่มเครียดแล้วก็พอต้องจะไปสอบเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคะน้องตอง
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุด เปลี่ยน turning point ที่สำคัญเลยค่ะพี่แอนเพราะว่าคือตอนนั้นมันเป็นคาบเกี่ยวอะค่ะระหว่างม.ปลายค่ะแล้วก็กำลังจะสอบเข้ามหาลัยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือตอนนั้นอะเราคิดว่าการเข้ามหาลัยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอะค่ะคือต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตอะนะคะตอนนั้นเนี่ยหนูก็ไม่รู้จักคำว่าสมาธิด้วยนะคะไม่ได้ฝึกไม่ได้มีโน้ตฮาวอะไรตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ไปถึงวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นวันสอบค่ะแล้วก็เข้าไปเนี่ย
อืม
ไม่มีสมาธิเลยค่ะเข้าไปที่อ่านมาทุกอย่างลืมหมดเลยค่ะพี่แอน
โอ้โห
คือ ทำไม่ได้เลย
อืม
ตอนนั้นคือใจเนี่ยค่ะคือที่เขาบอกว่าใจหล่นไปที่ตาตุ่มอะค่ะตอนนั้นหนูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะตอนที่นั่งทำข้อสอบอยู่ในห้องสอบอะค่ะคือใจหล่นไปที่ตาตุ่มแล้วอะค่ะคือ
อืม
ทำไม่ได้เลยค่ะคือออกมายกหูโทรหาที่บ้านร้องไห้เลยค่ะว่า ทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะ
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นระหว่างรอผลนะคะเพราะว่าพอสอบเสร็จเขาก็จะมีช่วงให้รอผลประมาณ 1-2 เดือนค่ะก่อนที่จะประกาศคุณแม่ก็พามาวัดอย่างตลอดต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสมาวันธรรมดาค่ะที่มีการถวายภัตตาหารเพลที่หอฉันอันนั้นหนูก็ได้มีโอกาสไปที่หอฉันนะคะพอถวายภัตตาหารเพลเสร็จก็มีโอกาสฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์ที่เคารพอะค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็กำลังจะพากลับแต่คุณแม่ก็เห็นหนูยังเครียดอยู่ยังกังวลอยู่
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าให้อธิษฐานกับคุณยายขอคุณยายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นหนูว่า
อืม
ทางเลือกสุดท้ายแล้วของหนู
ทางเลือกสุดท้ายแหล่งที่พึ่งทางใจของเรานะตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่แอนหนูก็เลยอธิษฐานตอนนั้นตั้งใจมากค่ะตั้งใจแล้วก็มองไปที่รูปคุณยายที่หอฉันนะคะ ก็คุณยายใจดีมากค่ะก็เลยอธิษฐานค่ะขอคุณยายว่าให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พอวันประกาศผลนะคะลุ้นมากค่ะพี่แอนถึงขนาดเอากระดาษมาปิดตรงหน้าคอมไว้แล้วก็แบบ
<laughs> ค่อยๆเลื่อน
ค่อยๆ ค่อยๆเลื่อนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนก็ปรากฏว่าได้จริงๆค่ะซึ่ง
อืม
คือมันอัศจรรย์ในบุญมากอะค่ะก็คือพอหนูไปดูคะแนนนะคะคือมันอีกนิดเดียวอะค่ะระดับจุดทศนิยมอะค่ะก็จะหลุดไปอีกที่หนึ่งอะค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะก็เลย เป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะที่ทำให้เราแบบ อัศจรรย์ใจในบุญนะคะแล้วก็ในอานุภาพของคุณยายอะค่ะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราได้มาแบบ สร้างบุญบารมีแล้วก็เชื่อมั่นในบุญนะคะใช่ค่ะ
อย่างเต็มที่ ทีนี้พอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเป็นรั้วมหาวิทยาลัยจุฬาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้เห็นบอกว่าได้มีโอกาสอย่างที่บอกว่าเข้าใจในเรื่องราวของบุญแล้วได้มีโอกาสเข้าชมรมพุทธด้วยตรงเนี้ยน้องตองแบ่งเวลาทั้งการเรียนทั้งการเข้าชมรมหรือการสั่งสมบุญแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าตอนที่เข้ามหาลัยอะค่ะพอเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยชมรมพุทธเนี่ยค่ะเป็นชมรมหนึ่งเดียวในดวงใจเลยค่ะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าพี่ผู้ประสานงานนะคะที่รักท่านหนึ่งอะค่ะก็เขาก็แนะนำเลยค่ะตอนนั้นคือยังไม่รู้ด้วยว่าได้สถาบันไหนแต่พี่เขาบอกว่าถ้าเข้ามหาลัยได้ให้ไปอยู่ชมรมพุทธนะอะไรเงี้ยเราจะได้มีโอกาสมาวัดอะค่ะแล้วตอนนั้นเราก็คือศรัทธาวัดเต็มเปี่ยมแล้วอะค่ะก็เลยตั้งใจเลยว่าไม่ว่าจะติดที่ไหนก็จะไปชมรมพุทธค่ะก็ไปเลยค่ะไปสมัครเลยค่ะชมรมแรกตอนวันเปิดโลกพอสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
การรับบุญทำชมรมกับการเรียนนะคะคือเรียนเภสัชเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหนักอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากเติมบุญไปด้วยอะค่ะเติมบุญให้กับชีวิตของเราไปด้วยเพราะว่าช่วงที่เราจะอยู่ที่มหาลัยอะค่ะมันค่อนข้างจะมีจำกัดอะค่ะหนูก็อาศัยที่ว่ารับบุญชมรมด้วยแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาเพื่อไม่ให้หน้าที่หลักของเราก็คือการเป็นนิสิตนักศึกษาก็คือการเรียนนะคะ
อืม อืม
ตกลงค่ะแต่ก็รับบุญเต็มที่ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ได้ใช้บุญทุกการสอบจริงๆค่ะ
อืม โอ้โห
เพราะว่ามาวัดคือตอนที่เรียนที่จุฬาค่ะแล้วก็รับบุญเต็มตัวแล้วเนี่ยรับบุญเป็นคณะกรรมการชมรมพุทธอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือมาวัดทุกอาทิตย์จริงๆค่ะพี่แอนคือบ้านนี่แทบไม่ได้กลับเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็คือจันทร์ถึงศุกร์อยู่ที่มหาลัยค่ะแล้วก็กลับบ้านตอนเย็นแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ตอนเช้าก็ไปแล้วเสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่ที่วัดบ้างแล้วก็ไปจัดค่ายให้น้องๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอเราถึงช่วงสอบเนี่ยเราก็ใช้บุญเต็มที่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรารู้จักคำว่าสมาธิค่ะพี่แอน
อืม ค่ะ
ค่ะหนูก็เลยต้องใช้ตรงนี้ละค่ะมาเป็นเครื่องช่วยย่นระยะเวลาของหนูค่ะในการอ่านหนังสือค่ะก็คือก่อนที่เราจะอ่านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้สมาธิที่เราได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะคะทำสมาธิก่อนค่ะแล้วก็อธิษฐานด้วยค่ะต้องใช้อธิษฐานบารมีด้วยค่ะว่าให้เราอ่านตรงกับที่จะออก
อืม อืม
แล้วก็เวลาเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะคือแตกต่างกันมากกับตอนที่หนูสอบเข้ามหาลัยค่ะเวลาเข้าห้องสอบเนี่ยมันจะมีภาวะความ ตื่นเต้นอยู่แล้วอะค่ะยิ่งบางทีสอบพวกแลบกริ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีกริ้งทีนึงเนี่ยสติไปเลยอะค่ะก็ต้องแบบนั่งสมาธิค่ะแล้วก็ขอบารมีธรรมค่ะของมหาปูชนียาจารย์นะคะหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายคุมบุญให้ด้วยค่ะเพราะว่าเราถ้าเราเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่ตรงนี้ค่ะเราก็จะได้ไปทำภารกิจของหมู่คณะต่อค่ะในการเผยแพร่ธรรมะในมหาลัยค่ะ
อื ม โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นโอ้โฮแบ่งเวลาได้อย่างเต็มที่แล้วก็รู้หลักวิชาที่จะนำไปใช้ให้ตัวเองนั้นเกิดเรียกได้ว่าเกิดประโยชน์แล้วกันในการที่แบบทั้งงานส่วนของชมรมพุทธด้วยแล้วก็เรื่องการเรียนด้วยนะคะโอ้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีนี้พอเรียนจบ
ใช่ค่ะอันนี้
ก็มีโอกาสได้มารับบุญด้วยตรงนี้น้องตองมารับบุญอาสาสมัครอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าหนูต้องกราบขอบพระคุณนะคะแบบ จริงๆต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกรูปค่ะแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะแล้วก็ ที่ให้โอกาสนะคะเด็กเด็กคนนึงค่ะก็คือเหมือนเป็นล็อกบุญด้วยค่ะที่ได้มีโอกาสมารับบุญก็ส่วนใหญ่จะเป็นรับบุญพิธีกรค่ะพี่แอนรับบุญพิธีกรแล้วก็ก่อนหน้านี้อันนี้ก็คือในภาพก็คือเคยไปเป็นร่วมเป็นทีมงานค่ะจัดบวชสามเณรล้านลูกค่ะ
อื ม
ก็ดีใจมากค่ะเป็นบุญใหญ่ที่นึกทีไรก็ปลื้มทุกครั้งค่ะตอนนั้นคุณครูไม่ใหญ่อายุครบ72ปีค่ะใช่ค่ะก็ได้น้อมบูชาธรรมท่านด้วยบุญนี้ด้วยอะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะไปแล้วก็มีการจัดอันนี้จะเป็นการจัดงานสัมมนาคณะสงฆ์ทั่วประเทศเลยค่ะตอนนั้นจัดทั้งปีเลยค่ะตอนนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่แบบปลื้มในบุญมากค่ะแล้วก็
อืม
บุญส่วนใหญ่ที่หนูรับก็คือจะเป็นอย่างที่บอกค่ะว่าพี่ๆเขาให้โอกาสค่ะก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นพิธีกรค่ะแล้วก็พี่ๆเขาก็จะช่วย ดูแลแบบพัฒนาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราฝึกฝนแล้วก็ได้รับบุญพิเศษตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
อื
<laughs> อันนี้รับบุญตอนซูม
มโอ้โฮเยี่ยมเลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยทีนี้เห็นบอกว่าพอเข้าใจชีวิตแล้วเนี่ยหลักเป้าหมายในการดำเนินชีวิตเขาบอกน้องตองเปรียบได้ดีมากเลยบอกว่าเหมือนโจทย์เหมือนเวลาเราทำโจทย์เลขหรือว่าโจทย์ฟิสิกส์เออตรงเนี้ยอยากให้น้องตองได้อธิบายหน่อยว่าเอามาเปรียบเทียบกันได้ยังไงอะคะตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ จริงๆอะค่ะพอหนูมารู้จักวัดอะค่ะสิ่งที่หนูแบบประทับใจมากๆเลยอะค่ะก็คือการได้มารู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตค่ะพี่แอนรู้ว่าเราเกิดมาทำไมอะค่ะจริงๆคำถามนี้หนูสงสัยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปหาคำตอบจากที่ไหนอะค่ะ
อืม
แล้วก็รู้เรื่องราวของกฎแห่งกรรมค่ะเหมือนที่เพลงที่วัดร้องเลยค่ะว่าใครเชื่อเรื่องเหตุผลนะคะคนนั้นเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมอะค่ะ
อืม
คือพอเรารู้อย่างเงี้ยค่ะหนูเลยมีแก่นนะคะมีหลักในการที่หนูจะใช้ชีวิตอะค่ะมันทำให้เราตัดสินได้ว่าสิ่งเนี้ยเราควรทำไหม สิ่งนี้เราควรทำไหมค่ะเหมือนเวลาถ้าเราพอดีหนูเรียนมาด้านสายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะเหมือนเวลาเราแก้โจทย์เลขโจทย์ฟิสิกส์หรือเคมีอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรา จำวิธีการหรือว่าจำคำตอบเฉพาะข้อนั้นๆนะคะเราจะแก้โจทย์นะคะได้เฉพาะข้อนั้นๆแต่ถ้าเรารู้หลักการว่าอ๋ออย่างเช่นโจทย์เลขเนี่ยเราต้องทำคูณหารก่อนนะแล้วเราค่อยมาแก้บวกลบแล้วเราถึงจะได้คำตอบเนี่ยค่ะถ้าเรารู้หลักการอย่างเงี้ยค่ะโจทย์มากี่ร้อยข้อพลิกแพลงตลบตะแคงยังไงค่ะเราแก้ได้หมดเลยค่ะซึ่งอันนี้ค่ะถือว่าเป็นโน้ตฮาวชีวิตที่สำคัญมากเลยค่ะที่ไม่ว่าณตอนนี้คือหนูจะอยู่ณสถานตรงนี้หรือว่าอีกหน่อยเราจะไปอยู่ที่อื่นหรืออะไรคือติดตามตัวเราไปตลอดแล้วใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้เลยค่ะพี่แอน
โอ้กดไลค์เลยค่ะโอ้โหอันนี้คือน้องตองเปรียบให้เห็นภาพเลยนะคือแบบโหกดไลค์รัวๆเลยคือมันเห็นภาพเลยอ่ะแบบเด็กยุคใหม่สามารถเข้าใจธรรมะเข้าใจกฎแห่งกรรมได้ไงก็เอามาเทียบกับสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยแหละแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันสามารถที่จะเทียบเคียงกันได้แล้วเราสามารถเข้าใจและปฏิบัติมันไปได้แบบที่เราก็ควรที่จะเป็นแล้วก็ควรที่จะทำนะคะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องอยากจะถามน้องตองเพราะว่าน้องตองเนี่ยอยู่ในส่วนของเภสัชกรเนาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆตอนนี้ภาวะโรคภัยโควิด
อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญมาก ค่ะ <laughs> ค่ะ
-19 ค่ะน้องตองมีวิธีการในการแนะนำแบบสมาชิกซูมไหมว่าเราควรดูแลสุขภาพร่างกายของเรายังไงเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันทางร่างกายแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจด้วย
ค่ะก็อย่างในช่วงนี้ค่ะสถานการณ์ที่เราทราบกันดีอยู่นะคะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะก็ถ้าทางด้านร่างกายอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆตอนนี้ก็มีหลายอย่างนะคะในเรื่องของส่วนของการป้องกันก็จะเป็นในกลุ่มของพวก วิตามินต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างเช่นวิตามินซีวิตามินดีซิงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็สมุนไพรไทยบ้านเราก็มีหลายตัวนะคะที่เราสามารถที่จะหาซื้อติดบ้านไว้ได้นะตอนนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นพวกยาสามัญประจำบ้านแล้วก็ยาประจำตัวของคนไข้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหนูอยากให้ปรึกษา คุณหมอประจำตัวหรือว่าเภสัชกรทุกครั้งนะคะก่อนที่เราจะใช้พวกนี้เพราะว่าอาหารเสริมหรือว่าวิตามินหลายๆอย่างเนี่ยค่ะก็จะมีข้อจำกัดของเขาอยู่นะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็คือในเรื่องของร่างกายแล้วก็จริงๆหนูว่าเอา UG5 มาจับได้เลยอะค่ะก็คือในเรื่องของความสะอาดก็คือล้างมือบ่อยๆนะคะสวมแมส2ชั้นนะคะตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความเป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราต้องจัดข้าวของของเราส่วนตัวตอนนี้อาจจะห่างกันสักนิดนึงรักษาระยะห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสุภาพก็คือเราไม่ไปในที่แบบชุมชนที่คนเยอะๆเราก็ไม่ไปเราก็อยู่ที่บ้านอยู่ในที่ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการตรงต่อเวลาบางคนอาจจะมีการต้องจดไทม์ไลน์จดอะไรอย่างนี้ว่าเราไปที่ไหนไปอะไรบ้างทำอะไรบ้างในแต่ละวันสุดท้ายแล้วมันก็จะมาเชื่อมโยงกันค่ะในเรื่องของ สติอะค่ะพอเรามีสติแล้วก็อยู่ในบุญนะคะอันนี้ก็คือในด้านของการดูแลจิตใจแล้วเพราะว่าร่างกายเราดูแลเต็มที่เลยค่ะในเรื่องของยาอาหารแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักของสาธารณสุขอะค่ะในด้านของจิตใจก็ อยากให้ทุกคนอยู่ในบุญค่ะช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะคะเข้าซูมเลยค่ะเพราะว่าในซูมเนี่ยจะมีเพื่อนๆของเรานะคะกัลยาณมิตรจากไม่ใช่เฉพาะในไทยนะคะทั่วโลกเลยค่ะที่จะมาทั้งนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสวดมนต์สวดธรรมจักรค่ะยิ่งช่วงนี้ค่ะสวดธรรมจักรก็จะทำให้ใจเราอะค่ะ
อืม
คุ้นอยู่ในบุญนะคะแล้วก็พอใจเราอยู่ในบุญใจเราแช่มชื่นอยู่ในบุญสิ่งดีๆก็จะดึงดูดเข้ามานะคะ เพราะว่าอย่างหนูดูแลคนไข้มีเคสหนึ่งอะค่ะที่เป็นคนไข้ home isolation นะคะ
อืม
ก็คืออันเนี้ยติดเชื้อแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็จะแนะนำให้เขาว่านอกจากการดูแลทางร่างกายยาจัดเต็มที่อาหารการกินเราดูแลเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอะค่ะจิตใจเนี่ยหนูก็จะบอกพี่เขาว่าให้สวดธรรมจักรแล้วก็
อืม
ตอนที่เรากักตัวที่บ้านเราอยู่คนเดียวแล้วใช่ไหมคะหนูก็จะแนะนำให้พี่เขาเนี่ยเปล่งเสียงออกมาเลยค่ะเพราะว่าการเปล่งเสียงเนี่ยจะทำให้ปอดของเราอะค่ะขยายแล้วก็มีการบริหารปอดไปในตัวค่ะพี่แอนซึ่งตอนนี้คนไข้ท่านนี้ก็หายเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อืม โอ้โฮ โอ้สุดยอดเลยค่ะน้องตอง
กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมแล้วค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเลยค่ะที่เราจะดูแลทั้งตัวของเราเองค่ะพี่แอนแล้วก็คนในครอบครัวของเราค่ะอันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ
โอ้ อืม โอ้โฮเยี่ยมเลยนะคะน้องตองทีนี้ต้องมาถามคำถามนี้เลยนะคะเมื่อได้เข้าวัดตั้งแต่เด็กมีโอกาสศึกษาจนมาเป็นอาสาสมัครแล้วก็นำธรรมะไปใช้ไม่ใช่แค่เฉพาะดูแลตัวเองดูแลทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ คนที่เป็นคนไข้ด้วยที่ต้องดูแลเนี่ยนะคะเวลาเหลือแค่ประมาณ2นาทีค่ะน้องตองแหมตอนนี้ต้องถามเลยว่าความรู้สึกจากใจนะคะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรน้องตองแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ค่ะจริงๆหนูต้องกราบขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อ ทั้งสองนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณยายอาจารย์ค่ะมหารัตนบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงที่ท่านเมตตาลูกๆมากๆค่ะที่มาสร้างวัดพระธรรมกายแล้วก็มาเผยแผ่ค่ะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะให้ลูกหลานที่ตามมาภายหลังอีกเยอะเลยค่ะได้รับรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตค่ะ วัดพระธรรมกายก็คือเหมือนให้ชีวิตใหม่หนูเลยค่ะทั้งธรรมค่ะเพราะว่าไม่ได้ให้แบบหลักการเฉพาะตอนนี้ค่ะยังให้โน้ตฮาวไปจนถึงอนาคตในที่นี้หมายถึงว่าวันข้างหน้าด้วยแล้วก็ภพชาติเบื้องหน้าด้วยค่ะที่ว่าจะให้เราเนี่ยได้รู้จักเส้นทางการดำเนินชีวิตแล้วก็ ความไม่ประมาทในชีวิตอะค่ะว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงแนวทางหลักการต้องทำยังไงโน้ตฮาวต้องทำยังไงค่ะก็คือเหมือนให้ชีวิตใหม่เลยค่ะทางธรรมของหนูค่ะ
อืมนะคะทีนี้ข้อคิดหรือว่าเป้าหมายในอนาคตของน้องตองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะข้อคิดตอนนี้ก็อย่างที่เรียนไปด้วยนะคะก็คืออยากให้ทุกคนค่ะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทค่ะอันนี้ก็เป็นสำหรับตัวหนูเองด้วยค่ะแล้วก็อยากให้มีสติค่ะซึ่งเอาหลักธรรมที่ คำสอนของครูบาอาจารย์ค่ะมาใช้ได้เลยค่ะณตอนนี้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราปลอดภัยค่ะทั้งกายของเราด้วยแล้วก็ใจของเราด้วยค่ะส่วนอนาคตข้างหน้าหนูก็อยากจะทำทุกวันค่ะให้มีคุณค่าค่ะพี่แอนแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะอย่างน้อยๆที่สุดเลยค่ะให้ได้สร้างบุญบารมีให้สมกับที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะให้กายหยาบเรามาค่ะได้มาสร้างบารมีแล้วก็หนูอยากจะประคับประคองตัวเองค่ะแล้วก็บุคคลที่หนูรักค่ะได้อยู่บนเส้นทางนี้ค่ะไปได้ตลอดชีวิตแล้วก็ตลอดรอดฝั่งไปกับหมู่คณะค่ะ
โอ้โหนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเภสัชกรหญิงพัฒนันปริสัญยุตานนท์ที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่นะคะ สมาชิกซูมวันนี้นะคะ ได้ฟังแล้วก็ได้หลักการในการดำเนินชีวิตเลยนะคะ เรียกได้ว่า น้องตองนะคะเภสัชกรหญิงมาแนะนำแล้วนะว่าช่วงนี้เราต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ทั้งเสริมภูมิคุ้มกันทางร่างกาย แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันทางใจด้วย UG5 นี่แหละปลอดภัยและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ